มาทำบุญที่วัดนางพญาครับ นี่ก็เป็นอุโบสถนะครับ หรือโบสถ์นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในนะครับ เพื่อกราบไหว้ ขอพรสมเด็จนางพญาเรือนแก้วนะครับ อ่าผมก็เดินเข้าไปข้างในครับ ไปกราบขอพรเผื่อมีโชคลาภบ้างครับ ผู้คนก็คึกคักเลยทีเดียวนะครับ ก็มาครับไหว้เสร็จแล้ว ก็มาชมนางพญาองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ป้ายเป็นวัดราชบูรณะนะครับ ที่จริงก็วัดเดียวกันนะครับ กับวัดนางพญาแต่พอดี ทางราชการเขาตัดถนนผ่านวัดนะครับ ก็เลยกลายเป็นสองวัดนะครับ
สวยงามจริง ๆ
ก็มาเที่ยววัดต่อนะครับ เป็นวัดจันทร์ตะวันตกนะครับ มองเลยครับกำแพงก็สวยงามนะครับ แต่ว่าที่นี่ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ
นี่สิได้เอา power bank
ก็จะมาร่วมบริจาคสร้างวัดนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันนะครับ กับวัดนางพญาแล้วก็วัดพระศรีมหาธาตุนะครับวรวิหาร อยู่คนละ
โอ้กดผิดบ่หยุดจักเทื่อ
ฝั่งนะครับ ก็ไม่ไกลกันมากครับ น่าจะประมาณสิบนาทีครับ ไหนๆก็ได้มาเที่ยวพิษณุโลกแล้วก็มาวัดสวยอีกแห่งหนึ่งครับ โอ้นี่ครับ มาถึงแล้วครับ สวยงามจริงครับ แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จนะครับ นี่ก็ขึ้นไปด้านบนนะครับ พอดีเมื่อกี้ก็คุยกับนักท่องเที่ยวเขาก็บอกขึ้นไปด้านบนสวยๆเขาบอก ก็สวยจริงๆครับ ในขนาดยังสร้างยังไม่เสร็จนะครับ แต่ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ทำไปด้วยสร้างด้วยนะครับ เพราะงบประมาณมหาศาลนะครับ ก็เป็นหลายวัดนะครับ สวยงามจริงครับ โอ้วิจิตรงดงามครับ ลายไทยก็อ่อนช้อยนะครับ ทาสีทองเข้าไปก็โอ้ เด่นมากครับดูสิครับ บริเวณด้านในอุโบสถก็ยังไม่เสร็จนะครับ เมื่อกี้ผมเข้าไปส่องแวบๆก็เลยดูข้างนอกครับ เข้าไปมาหลายวัดแล้วครับนะครับ ก็เริ่มร้อนนะครับ ก็เลยอยู่ด้านนอกลมเย็นกว่าครับ โอ้งดงามจริงครับ หลังคาก็ทำเป็นซ้อนๆนะครับ จั่วซ้อนเข้าไปก็สวยงามดีครับ โอ้ดูครับ เหมือนหอคอยเลยครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะครับ แต่สวยงามจริงครับ นี่น่าจะเป็นกำแพงแก้วนะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ เห็นแถวบ้านนะเขาเรียกกำแพงแก้วนะครับ คือล้อมอุโบสถหรือโบสถ์ไว้นะครับ ก็จะมีหอ แต่ละหอแต่ละที่ก็สวยงามทั้งนั้นนะครับ งดงามจริงครับ ดีนะครับ ท้องฟ้าครึ้มๆ ไม่แดดร้อนเท่าไหร่ ก็มีลมพัดมาเรื่อยๆครับ ส่วนด้านนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ยังเห็นนั่งลานอยู่ครับ ก็สวยงามเหมือนเดิมครับ นี่ถ้าเสร็จนี่ก็จะสวยงามมากครับมาเดี๋ยวผมก็ลงไปด้านล่างนะครับ ไปทำบุญ นี่น่าจะอีกหลายปีนะครับ กว่าจะเสร็จสมบูรณ์ ผมว่าน่าจะ